นี่คือลำโพง soundbar ที่หล่อกร้าวใจที่สุดรุ่นแรกจากทาง Marshall ครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ใช่แล้วแหละนะครับ นี่คือลำโพง soundbar รุ่นแรกจากทาง Marshall นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Heston ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงแบรนด์ลำโพงอย่าง Marshall เนี่ยเขาก็จะโด่งดังเปรี้ยงปร้างเลยนะครับ กับพวกลำโพง portable speaker หรือว่าลำโพงไร้สายนี่แหละ ที่แทบทุกบ้านเนี่ยจะต้องมีติดไว้สักหนึ่งชิ้น เห็นไหมดีไซน์เนี่ยมันจัดว่าสวยวินเทจเลยแหละ แล้วก็ popular มากๆนะครับ ในแทบทุกคาเฟ่เลย อย่างน้อยเราจะต้องได้เห็น หลังจากนั้นเนี่ยพวกหูฟังต่างๆ ก็เริ่มทยอยออกมานะ แล้วเขาเองเนี่ยก็พยายามจะทำสินค้าเนี่ยให้มันครอบคลุมทุกลายด้าน audio นะครับ ก็ขยายสู่พวกลำโพงสายปาร์ตี้ในปีนี้ด้วยนี่ Marshall Bromley นะครับ ทางทีมงานเองก็มีรีวิวไว้แล้ว แล้วก็ล่าสุดปลายปีนี้นะครับ ถนนทุกสายก็ต้องการมุ่งสู่สาย Home Entertainment อย่างเต็มตัวนี่ครับเขาก็เลยออกมาเป็นลำโพง soundbar รุ่นแรกของเขา และตั้งชื่อรุ่นเท่ๆว่า Heston นั่นเองนี่เมื่อแรกพบก็พบรักเลยนะ จะสังเกตได้ว่าดีไซน์เนี่ยมันดูสวยหล่อกร้าวใจ แล้วก็คงความคลาสสิกเอาไว้เหมือนกับแอมป์กีตาร์ของตัวเองเห็นไหมดูจากลวดลายเส้นสายได้ครับ เขามีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะ อย่างรุ่นพี่เนี่ยที่ผมได้มารีวิวก็คือ Heston 120 ขนาดบาร์เนี่ยมันก็จะดูยาวขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็รุ่นน้องเล็กนะครับ จะมีชื่อว่า Heston 60 ขนาดก็จะ compact ลงมาหน่อย ก็เหมาะกับห้องที่มีขนาดเล็กลง หรือพวกห้องคอนโดเป็นต้นครับ ผมว่าอรรถประโยชน์ของเขาเนี่ยมัน 2 in 1 เลยนะ คือใช้เสพเสียงจากการดูหนังแบบนี้ก็ได้นะครับ และด้วยหน้าตาที่มันหล่อเหลาเอาการแบบเนี้ยใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเท่เอาไว้ประดับบ้านได้ด้วยครับ ผมว่างานดีไซน์ของเขาเนี่ยประณีตเลยนะ เริ่มดูจากตัวกล่องบรรจุภัณฑ์ของเขาก่อนเห็นไหมดูสวยเท่เลย มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับ แม้กระทั่งผ้าคลุมตัว soundbar โอ้โหเนี่ยยังมีโลโก้ Marshall ผนึกเอาไว้ด้วยนะ เก็บรายละเอียดได้ดีเลย ทีเนี้ยมาดูที่ตัวเครื่องกันบ้าง ผมจะขออิงตัว 120 เป็นหลักนะครับ คือถ้าเป็นตัว 120 เนี่ยเรื่องสีที่เขามีจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นสีดำ ถ้าเป็นตัว 60 รุ่นเล็กเนี่ยก็จะมีสีครีมเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เอาจุดที่ผมชอบก่อนนะฮะลวดลายอย่างผ้าถักที่หุ้มเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงตัวหนังที่บุด้านข้าง มันดูดีเลยนะ แล้วก็ลวดลายเส้นสายต่างๆเนี่ยก็คงเอกลักษณ์ของ Marshall นะครับที่เป็นแอมป์กีตาร์เอาไว้ โดยเฉพาะตรงด้านบนตรงนี้ปุ่ม knob นะครับหรือว่าปุ่มที่ปรับค่าต่างๆเนี่ยพวก volume bass treble แล้วก็เปลี่ยน Input มีวงแหวนไฟสีแดงๆ แบบนี้เอาไว้บอกสถานะด้วย ตอนนี้ผมว่าเจ๋งมากๆเลย คง DNA ของเดิมที่เป็นแอมป์กีตาร์ในตำนานของเขาเอาไว้ได้ดี ส่วนพอร์ตช่องต่อเนี่ยก็ให้มาครบครันนะ อย่าง HDMI เนี่ยมีทั้ง in และ out เลย ถือว่าเป็นข้อดีบางเจ้าเนี่ยเหลือแค่ in อย่างเดียวแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน2.1 ด้วย รองรับ Dolby Vision ด้วยครับ พวกพอร์ต RCA แล้วก็ Subwoofer out ก็มีนะครับ โดยรวมเนี่ยมันคือลำโพง soundbar แบบ 5.1.2 Channel แบบชิ้นเดียวเอาอยู่ มีลำโพงติดตั้งเอาไว้รอบทิศเลย ยิงเสียงกระจายได้ 360 องศาครับ ฉะนั้นก็จะรองรับระบบเสียงขั้นท็อปทั้ง 2 ค่ายเลยอย่าง Dolby Atmos แล้วก็ DTS:X ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็ได้ส่งลำโพง Subwoofer ไร้สายมาให้ผมทดสอบคู่กันด้วย นี่เลยครับ Heston Sub 200 เป็นดอกดูโอแบบคู่ 5.25 นิ้วด้วย ดีไซน์สวยเลยนะ ก็จะเป็นหนังหุ้มแบบนี้ทั้งตัวเลยครับ ตามหลักแล้วเนี่ยเมื่อมี sub เข้ามาเสริมแบบนี้นะครับ มันจะทวีคูณเรื่องความแน่นขึ้นเป็นกอง ทีนี้มาดูการ setup กันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า Marshall รุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีตัวรีโมทคอนโทรลแถมมาให้นะครับ คือเขาเนี่ยจะให้เราเน้นปรับนะพวกเสียงต่างๆเนี่ยจากปุ่ม knob ด้านบนเลยมาจูนเอาตรงนี้ แล้วก็รวมถึงนะครับคือถ้าเราต่อตัว soundbar เนี่ยเข้ากับทีวีผ่านสาย HDMI ARC หรือว่า eARC เนี่ยคือเราสามารถใช้รีโมทคอนโทรลของตัวทีวีเนี่ยควบคุมได้อยู่แล้วเนี่ยอะยกตัวอย่างอย่างถ้าจะเพิ่ม volume ก็ใช้รีโมททีวีควบคุมได้เลยเห็นไหมขึ้นเลย Heston 120 volume ขึ้นแบบนี้ จะปิดทีวี soundbar ก็จะดับด้วยอัตโนมัติครับ หรือนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเราจะเซตแบบละเอียดที่สุดเลยนี่มาดูตรงนี้ ต้องไปดาวน์โหลดแอปนะครับที่มีชื่อว่า Marshall มาติดตั้งเอาไว้บนมือถือของเรา รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะนี่ หน้าตาก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มลด volume แบบนี้ได้นะครับ เปลี่ยนโหมดเสียงสำเร็จรูปได้เช่นกันนะ อย่างโหมด Music เอาไว้ฟังเพลง โหมด Movie ไว้ดูหนัง มี Night Mode ด้วยนะครับ ก็จะลด dynamic ลงนะครับทำให้เสียงเนี่ยไม่โครมคราม ยามค่ำคืนไปรบกวนเพื่อนบ้านจนเกินไป แล้วก็โหมดสุดท้ายเนี่ยมีโหมด Voice ด้วย โหมดเนี่ยจะ boost นะครับพวกเสียงบทสนทนาเนี่ยให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น อย่างบางท่านเนี่ยชอบดูรายการของพี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแสถูกไหมอยากจะได้ยินเสียงพิธีกรชัดๆนี่ก็สามารถปรับความเข้มข้นตรงเนี้ยเพิ่มเติมครับลดเพิ่มได้ตามสะดวกด้วยครับ
วันนี้ฮะเราจะมาพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้ ถึงปรากฏการณ์ของเจนนี่นะฮะนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมานั่งกับเรานะฮะรัชนกสุวรรณเกตครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้นอนหรือยัง
ยังค่ะ
เมื่อคืนถึงกี่โมง
6 โมงเช้าค่ะ
ไลฟ์ถึง6 โมงเช้า
ค่ะ
รวมถึงนะการปรับ Equalizer อย่างละเอียดนี่มีกราฟตรงนี้นะครับ ปรับจูนได้เลย และก็รวมถึงการเซต Subwoofer ด้วยนะครับนี่กดสลับตรงนี้ได้เลยนี่มาที่ sub 200 แบบนี้นะครับ ก็จะปรับได้ละเอียดเช่นกันครับ เราสามารถให้ตัวเครื่องปรับจูนเสียงอย่างอัตโนมัติ ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมภายในห้องได้ด้วยนะ ไปที่เมนู Setup and Calibration ตรงนี้ครับ แล้วมาที่ Room Correction เมื่อกดเข้าไปปุ๊บทำการ calibrate นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะคำนวณแล้วก็ calibrate เสียงอย่างอัตโนมัติให้เลย ง่ายดีนะ จุดที่ผมชอบเนี่ยคือเขามีการส่งเสียง Sound Effect นะครับ เป็นเสียงกีตาร์แผดออกมาด้วย ขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อตัวเครื่องเนี่ยผ่านแอปครั้งแรก มันมักจะให้เราอัพเฟิร์มแวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะ คือจริงๆเนี่ยเมืองนอกเปิดตัวรุ่นนี้มาสัก 4-5 เดือนแล้วแหละ แต่ตอนนี้เสียงเนี่ยก็ถูก optimize ให้เสียงดีเรื่อยๆขึ้นมานะ ลงตัวมากยิ่งขึ้นผ่านเฟิร์มแวร์ครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมอัพเฟิร์มแวร์นะ นี่แหละเคล็ดลับเสียงดีตั้งแต่ต้นครับ ทีนี้ทดสอบดูหนังจริงๆกันบ้างดีกว่านะครับ ผมใช้บาร์หลักเนี่ยเคียงคู่กับซับวูเฟอร์เลย ก็เรียกว่าเซตเต็มระบบนะ หนังที่ผมใช้เนี่ยปุ๊บ Spider-Man Far From Home นี่ที่ใช้เรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วยครับ มาเริ่มดูในฉากต่อสู้นะครับที่ Spider-Man ของเราเนี่ยปะทะกับ Mysterio นี่ต้องขอบอกว่า Marshall เนี่ยเป็นลำโพง soundbar ที่เขาจูนเสียงมาให้ดูหนังมันสะใจกล้าใช้คำนี้เลยนะครับ แต่ว่าเขาก็เซตความจัดจ้านเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์แบบพอดิบพอดีไม่บาดหูนะ ถือว่าเก่งมากเลย จุดที่อยากให้สังเกตเนี่ยคือเสียงกลางครับ จัดว่าทำได้โดดเด่นนะ อย่างตอนที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือว่าแฮปปี้โฮเกนพูดเนี่ยมันก็เด่นชัดเตะหูดี
Say something, please! Let me know you're alive!
I'm here, I'm here.
Oh, Happy, thank God!
I bought us some time, but not much.
ส่วนเสียง Sound Effect เนี่ยก็กระจายรอบทิศได้จริงนะครับ ในฉากที่สไปเดอร์แมนยิงใยแล้วก็มีพวกโดรนเนี่ยบินโฉบไปโฉบมายิงปืนนะครับ รวมถึงฉากในมิติภาพลวงตาโฮโลแกรม สร้างบรรยากาศความโอบล้อมได้อย่างน่าประทับใจครับ นี่ภายใต้ห้องขนาด 4x4 เมตรของผม ส่วนเสียงเบสเนี่ยพอมีซับวูเฟอร์แยกนะครับ ก็ยิ่งดังตึงตังขึ้นเป็นกองนะ ผมให้ฟังฉากที่ระเบิดแล้วก็ตัวละครเนี่ยมันกระแทกรถนะครับ พละกำลังทำได้ดีเยี่ยม อีกสักเรื่องหนึ่งมาดู Bumblebee กันบ้างนะครับ ในฉากที่สู้กับพวก Decepticon หรือว่าหุ่นยนต์ฝ่ายตัวร้ายมันจะมีฉากที่เครื่องบินโฉบเฟี้ยวไปทางซ้ายบนนะครับ หากห้องของเราเนี่ยไม่ได้มีขนาดใหญ่โตจนเกินไปนัก หรือว่าเพดานแบบ double volume เนี่ยสูงไปแบบ 5-6 เมตรแบบเนี้ยเราสามารถได้ยินเสียงเอฟเฟกต์นะครับพุ่งขึ้นซ้ายบนได้จริงๆด้วยจับทิศได้เลยนะตรงนี้เจ๋งดี
Did you think you could hide?
ส่วนพวกเสียงบทสนทนาเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของ Marshall อยู่แล้วนะครับเนี่ยยิ่งเป็นเสียงหุ่นยนต์พูดด้วยก็มีความใหญ่ชัดเคลียร์มีเนื้อมีหนังด้วย
Tell me where your friends are hiding.
I'll never talk.
Is that right? Then let's make it official.
และสุดท้ายเนี่ยคือตอนเหล่าหุ่นยนต์ซัดกัน ผมถือว่ามันเป็น character ที่แบบดูหนังมันกร้าวสนุกถึงอกถึงใจดี ฉะนั้นเนี่ยเรื่องหนังแอคชั่นผมให้สอบผ่านฉลุยครับ แล้วก็โหมดเสียงที่ผมแนะนำใช้โหมด Movie ได้เลยนะ Dynamic ดี
No!
ดูหนังเสร็จแล้วมาฟังเพลงกันต่อเลยครับ Marshall เองเนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเลยนะ เป็นผู้มีประสบการณ์ในการผลิตลำโพงไร้สายมามากมายหลายรุ่นนะครับ พอเขาจะต่อยอดมาลงลำโพง soundbar แบบเนี้ยซึ่งมีขนาดตัวตู้ที่ใหญ่กว่าด้วยถูกต้องไหม ตามหลักก็ควรจะต้องทำได้ดีนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็เป็นแบบนี้นี่แหละ ถือว่าฟังเพลงได้ดีเลยนะครับ คือไม่จำกัดเพียงแค่ว่าเฮ้ยลำโพงหน้าตาแบบ rock and roll อ่ะจะต้องฟังเพลงสายร็อกได้อย่างเดียวเท่านั้น ผมทดสอบฟังหลากหลายแนวแล้ว จัดว่าใช้ได้ครอบคลุมเลยนะครับ ซึ่งเขาก็รองรับการสตรีมมิ่งเนี่ยครอบคลุมนะครับในวิถีที่คนไทยเนี่ยมักใช้กันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Apple AirPlay Chromecast Spotify Connect แล้วก็ Tidal Connect นะนี่อย่างผมเนี่ยก็สตรีมผ่าน Tidal ให้ฟังกันครับลำโพงจากอังกฤษถูกต้องไหม ผมขอใช้ศิลปินจากประเทศอังกฤษนะครับ วงในตำนานอย่าง Queen ในการทดสอบครับ เพลงแรกนะครับ Bohemian Rhapsody ดนตรี Rock and Roll แบบนี้ เอาตรงๆ ฟังมันมากเลยครับ เสียงกีตาร์จากป๋า Brian May เนี่ยจัดว่ากร้าวใจจริงๆ แต่เขาก็สามารถจูนให้ฟังได้สบายหูได้อยู่นะมิได้กร้าวจนกล้าเนี่ยเหมือนพวกลำโพง soundbar โดยทั่วไป จูนเสียงได้เก่งแบบนี้นะครับ นับถือนายเลยแน่มากครับอีกสักเพลงหนึ่งอย่าให้ขาดตอน Don't Stop Me Now นะครับ จังหวะมันๆแบบนี้ เสียงกระเดื่องเนี่ยมันมีแรงถีบนะ ฟังได้ชัดเลย เสียงร้องก็มีความชัดเจนนะครับ เก็บรายละเอียดชิ้นดนตรีได้ดีประมาณนึงอยู่ด้วย พอหลอมรวมทั้งหมดทั้งมวลเข้ากันแล้วเนี่ย ก็จัดว่าฟังได้มันถึงกึ๋นครับ
I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity.
ในทางกลับกันนะครับไม่ใช่แค่สายร็อกอย่างเดียว หากฟังเพลงสายไพเราะเพราะพริ้งเนี่ยก็ทำได้ดีจนน่าประหลาดใจเลยนะ อย่างผมเองเนี่ยใช้เพลง Beautiful in White จาก Shane Filan นะครับ อดีตนักร้องนำวง Westlife เพลงยอดนิยมที่มักใช้ในงานแต่งงานกันนิ่งๆแบบนี้ ให้ลองฟังกันดูครับ
So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You So beautiful in white.
โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นการ kick off ที่ดีนะครับสำหรับ soundbar รุ่นแรกจาก Marshall นี่ทั้งดูหนังแล้วก็ฟังเพลงเนี่ยทำได้ดีจนน่าประหลาดใจเลยครับ หลังจากผมได้รีวิวมาแล้วเนี่ยผมมี 4 ข้อน่ารู้มาฝากทุกท่านด้วยนะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเดี๋ยวเขาก็จะมีลำโพงคู่หลังเนี่ยเอาไว้เสริมเป็น surround effect เนี่ยให้ใช้งานด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องรอติดตามการอัปเดตกันนิดนึงนะ อย่างที่2นะครับถ้าห้องของเราเนี่ยไม่ได้ใหญ่มาก ตามหลักแล้วเนี่ยลำโพงบาร์หลักตัวเดียวอย่าง Heston 120 เนี่ยมันก็จัดว่าเพียงพอแล้วนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคือถ้าท่านไหนมีงบขึ้นมาหน่อยเนี่ยหรือว่าขนาดห้องใหญ่โตขึ้นมานะครับการใช้ลำโพง Subwoofer เสริม ผมบอกตามตรงเลย มันเกิดมาคู่กันนะครับ มันจะช่วยทำให้เอฟเฟกต์ความแน่นแล้วก็เสียงกังวานต่างๆเนี่ยครอบคลุมและแผ่ฟูเต็มทั้งห้องอรรถรสเนี่ยผมใช้คำนี้นะมันโตขึ้นมาเป็นกองเลย ฉะนั้นเนี่ยผมขอเชียร์แบบเต็มปากเลยนะครับว่าให้ใช้คู่กันนะครับ แล้วก็สำหรับแบรนด์ Marshall นะครับลำโพง soundbar กับลำโพงซับวูเฟอร์เนี่ยมันจัดว่า sync สอดประสานทำงานกันได้อย่างกลมกลืนลงตัวนะ ถือว่าแบบเนื้อเสียงเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับทำได้ดี แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือถ้าเป็นรุ่นเล็กอย่าง Heston 60 นะครับ ตัวบาร์หลักมันจะมีขนาดเล็กลงหน่อยถูกไหม เขาจะไม่มีตัว knob หรือว่าปุ่มปรับหมุนนะครับเขาไม่ได้ให้มานะจะเป็นปุ่มมือกดแทน อย่างไรก็ตามก็จะมีกิมมิคอื่นมาทดแทนนะครับนี่ อย่างโลโก้ Marshall เนี่ยเป็นแบบ magnet นะครับหรือว่าแม่เหล็กด้วย ก็สามารถย้ายตำแหน่งนะครับด้านบนหรือว่าด้านหน้าแบบนี้ได้ ส่วนข้อเสียข้อเนี่ยคือเขาไม่ได้มีพอร์ต optical มาให้นะครับ เขาเน้นให้ใช้ HDMI กับ AV เพียงอย่างเดียว ทีนี้มาดูราคาเปิดตัวกันบ้างครับ Marshall Heston 120 ตัวบาร์รุ่นใหญ่นะครับ จะอยู่ที่ 42,900 บาท ส่วน Heston 60 รุ่นน้องเล็กลงมาเนี่ย จะอยู่ที่ 25,900 บาท แล้วก็ตัว Subwoofer นะครับ Sub 200 จะอยู่ที่ 16,900 บาทครับ แล้วเขาก็ยังมีแพ็ค combo สุดคุ้มด้วยนะครับ จับคู่ตัวบาร์หลักเข้ากับ Subwoofer ราคาก็จะถูกลงมาด้วยนะครับ อย่างถ้าเป็นคู่ของ Heston 120 กับ Sub เนี่ย จะอยู่ที่ 56,900 บาท และถ้าเป็น Heston 60 คู่กับ Sub นะครับ จะอยู่ที่ 39,900 บาทครับ ส่วนการรับประกันอยู่ที่ 1 ปีเต็ม โดยบริษัท Arch Asia ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามนะครับ เขาก็มีการ add extra warranty นี่ขยายเวลารับประกันเพิ่มให้อีกฟรีๆ ไปอีก 6 เดือนนะครับ เพียงแค่ลงทะเบียนผ่านแอป Arch Club ครับ นี่โดยสรุปนะ นอกจากจะดูหนังฟังเพลงได้มันแล้วเนี่ย หน้าตาของเขายังจัดว่าหล่อกร้าวใจที่สุดในนาทีนี้ด้วย ตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ตัว 120 นะครับ บาร์หลักคู่กับลำโพง Subwoofer Sub 200 เนี่ย happy กับผลลัพธ์มาก ๆ เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคือถ้าท่านไหนเนี่ยมีแผนที่แบบ เฮ้ย อยากจะอัปเกรดเสียงให้ TV ของเราเนี่ย พร้อมกับแต่งโซน TV เนี่ยให้มันมีความหล่อเหลาขึ้นมาด้วยแบบ 2 in 1 ก็สามารถพิจารณา Marshall Heston ไว้เป็น Top of Mind ได้เลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิวลำโพง soundbar รุ่นแรกจากทาง Marshall ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่อง LCDTVTHAILAND ของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ